สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ 10 มกราคม 2567 นะครับ 10 เดือน 1 2567 เด่นประจำวันนี้ก็จะเป็น 5 นะครับ แล้วก็ 2 ครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็สองตัวนี้นะครับ 5 กับ 2 ก็จัดได้เลยนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 5 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 5 ก็จะมี 52 54 57 59 นะครับ ก็สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวคู่เด่น 2 นะครับ 2 ตัวคู่เด่น 2 ก็จะมี 24 27 29 26 นะครับ ตัวกันก็จะเป็น 56 นะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 652 352 แล้วก็ 852 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ